เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ภายใต้การนำของนางสาวปุญญวี โพธิพิพิธ นายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่น และคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายสันติ กิติโชติทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่น นายอภิชาติมาไพศาลศิลป์ รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่น นายชัยเวช รักเหลือ รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่น นายสมเด็จสุวรรณชวี ปลัดเทศบาล นายศิวัฒน์สมบัติอำนวยโชค รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ มี 8 หน่วยงาน ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล มีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านราชการทั่วไปของเทศบาล อันได้แก่ งานธุรการ งานการเจ้าหน้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานทะเบียนราษฎร์ งานบัตรประจำตัวประชาชน และหน่วยตรวจสอบภายใน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทุกคนล้วนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีขอบข่ายหน้าที่ในการดูแลเรื่องงานวิเคราะห์นโยบายและแผนงาน งานด้านงบประมาณ งานจัดทำงบประมาณ งานด้านประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร ผ่านทางระบบกระจายเสียงของเทศบาล กองการศึกษา หัวใจหลักของการพัฒนาสังคม คือการวางรากฐานให้ดี ให้กับการศึกษา จัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงเรียนเทศบาล1สังกัดเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ส่งเสริมในด้านการกีฬาและนันทนาการแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ พร้อมทั้งยังมีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนทำนุบำรุงพระศาสนา อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป กองคลัง ถือเป็นหน่วยงานสำคัญที่มีหน้าที่หลักด้านการเงินและการจัดเก็บรายได้ หัวใจสำคัญในการทำงานคือความซื่อสัตย์สุจริตและความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ กองช่าง ถือเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในด้านการปรับปรุงและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน ซึ่งขอบข่ายในความรับผิดชอบของกองช่างนั้น ได้แก่งานด้านการสำรวจออกแบบการทำข้อมูลทางด้านวิศวกรรม การจัดเก็บและทดสอบคุณภาพวัสดุ งานออกแบบและเขียนแบบ การตรวจสอบการก่อสร้าง การควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย การควบคุมการก่อสร้างและการซ่อมบำรุง รวมทั้งงานควบคุมเครื่องจักรและยานพาหนะเป็นต้น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงสนับสนุนด้านการพัฒนาสาธารณสุขและอนามัยในพื้นที่อย่างทั่วถึง พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีและตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและการดูแลสุขภาพพลานามัยของตนเองตลอดจนสถานที่อยู่อาศัยครอบคลุม 4 ภารกิจหลักดังต่อไปนี้คือการรักษา การป้องกัน การฟื้นฟู และการติดตามผล กองสวัสดิการสังคมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาชุมชนอย่างรอบด้าน โดยบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลได้แก่ การพัฒนางานด้านสังคมสงเคราะห์ การส่งเสริมด้านสวัสดิการเด็ก เยาวชน และคนชรา รวมถึงการจัดระเบียบของชุมชนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีการส่งเสริมด้านการพัฒนาอาชีพอีกด้วย กองการประปา มีหน้าที่หลักคือการควบคุมดูแลและรับผิดชอบ งานด้านการผลิตและการจัดจำหน่ายน้ำประปาให้แก่ประชาชน รวมทั้งงานมาตรวัดน้ำ งานการเงินและบัญชี งานจัดเก็บรายได้ งานพัสดุและทรัพย์สินของกิจการประปา สถานธนานุบาล ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ดูแลทุกสุขให้กับประชาชน เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น จึงได้จัดตั้งสถานธนานุบาลขึ้นตามพระราชบัญญัติโรงรับจำนำภายใต้การสนับสนุนดูแลของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 7.26 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น 19 ชุมชน จำนวนครัวเรือนที่มีทั้งหมด 5,165 ครัวเรือน จำนวนประชากรที่มีทั้งหมด 10,549 คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 2 ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าเรือ และตำบลตะคร้ำเอนบางส่วน ซึ่งแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 19 ชุมชน โดยในเขตที่ 1 ประกอบด้วย ชุมชนหนองรี ชุมชนวุ้นเส้นพัฒนา ชุมชนทวีใจพัก ชุมชนส่งเสริมร่วมพัฒนา ในเขตที่ 2 ประกอบด้วย ชุมชนริมน้ำ ชุมชนใจกุศล ชุมชนท่าเรือสามัคคี ชุมชนศาลเจ้าแม่ทับทิม ชุมชนรถไฟ ชุมชนสวนหลวง ชุมชนร่วมจิตพัฒนา ชุมชนรวยน้ำใจ ในเขตที่ 3 ประกอบด้วย ชุมชนตะคร้ำเอน ชุมชนใหม่ร่วมใจพัก ชุมชนศาลเจ้าพ่อเขาแดง ชุมชนก้าวหน้าพัฒนา ชุมชนบ้านคูร่วมใจพัฒนา ชุมชนชนประทาน และชุมชนใหม่เจริญผล